บุคคลสี่จำพวก เกิดมาเริ่มแรกทำแต่ความชั่ว สุดท้ายกลับกลายเป็นคนดีก็มีนะ เกิดมาอยู่ในสังคม สิ่งแวดล้อมที่ดี อาจจะหลงผิดไปทำชั่วก็ได้นะ ท่านทั้งหลาย มันไม่มีอะไรแน่นอนนะ เกิดมาบนโลกใบนี้ ถ้าเราไม่มีสติ อยู่กับปัจจุบัน วิบากกรรม ทั้งดี ไม่ดี มันให้พ้น จะพัดพาเราไปในทางไหนก็ได้ บางคนเกิดมาดีพร้อมทุกอย่าง ตลอดชีวิต มีแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ ตลอดชีวิตก็มี คนที่เกิดมาทำความไม่ดี ทำชั่วก็ทำชั่วไปตลอดชีวิตก็มี พระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานี้ท่านได้ตรัสแยกบุคคลที่มีความเป็นอยู่แตกต่างกันเช่นนี้ไว้ว่า บุคคลมีสี่จำพวก บุคคลผู้มืดมา มืดไป บุคคลประเภทนี้นะ เป็นผู้เกิดในตระกูลต่ำ ไม่มีศีลธรรม ประพฤติทุจริต คือทำแต่กรรมชั่ว บาปกรรมทุกอย่าง อันจะเป็นทางนำไปสู่ความเสื่อม ความทุกข์ ไม่มีสติปัญญา ที่จะสามารถกลับตัวกลับใจได้ มืดมาแล้วยังมืดไปอีก บุคคลผู้มืดมาสว่างไป บุคคลผู้เกิดในตระกูลต่ำ ไม่มีศีลธรรมเช่นเดียวกัน แต่ยังพอมีบุญนะ ท่านทั้งหลาย วันเวลาผ่านไป มีสติปัญญาเกิดขึ้น พบเจอผู้รู้ ตักเตือนสั่งสอน พบเจอคำสอน พระพุทธเจ้า กลับตัวกลับใจได้ ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง บุคคลผู้สว่างมามืดไป บุคคลผู้เกิดในตระกูลที่สูง มีศีลธรรม ครอบครัว ทำแต่ความดี สร้างแต่คุณงามความดี แต่ตัวเองกลับมีความคิดที่ตรงกันข้าม หลงผิด ก่อการเบียดเบียน ทำให้ตนเองและผู้อื่น เดือดร้อน ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ ไม่รู้จักเวรกรรม เจอผู้รู้ แนะนำสั่งสอน ก็ไม่เชื่อฟัง คนแบบนี้นะ น่าเสียดาย มาอยู่ในที่สว่างแล้ว แต่กลับมืดไป บุคคลผู้สว่างมา สว่างไป เช่นกัน บุคคลผู้เกิดในตระกูลที่สูง มีศีลธรรม ทำแต่ความดี บุคคลประเภทนี้เป็นพวกมีบุญเก่ามามาก มีปัญญา พบเจอนักบวช นักปราชญ์ ผู้รู้ ครูบาอาจารย์ที่ดี ก็เคารพเชื่อฟัง เจอคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เกิดความศรัทธา เจริญรอยตาม ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง สว่างมาแล้วก็สว่างไป ดูสิท่านทั้งหลาย มันไม่มีอะไรแน่นอน คนไม่ดีในวันนี้ อาจจะเป็นคนที่ดีที่สุดในวันข้างหน้าก็ได้ คนที่ดีที่สุดในวันนี้ อาจจะเป็นคนที่เลวที่สุดในวันข้างหน้าก็ได้ ทีนี้เราลองหันกลับมาประเมินตนเองดูสิว่า ปัจจุบันตอนนี้ เรานี้เป็นบุคคลประเภทไหน ถ้าดีแล้วก็ดีสืบต่อไปเรื่อยๆ ตั้งตนอยู่บนความไม่ประมาท ถ้าไม่ดี ลองตั้งสติ ข้าพเจ้านี้จะเอายังไงต่อไปดี กับตัวกับใจมาเดินเส้นทางสว่างยังทัน ไม่มีอะไรที่สายเกินไป รีบตัดสินใจก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ตัดสินใจ เผยแผ่ธรรมะให้เพื่อนมนุษย์ อ่านจากเพจอมตะธรรม ประเทศไทย อ่านให้ฟังนะ